กำลังออกจากที่ทำงานนะคะ
ตอนเย็นเนาะ
ตอนเย็นค่ะ
ยังแดดจัดเลยตอนเย็น
แดดร้อนมากวันนี้ ร้อนแบบมากๆเลย
ตอนเช้าอากาศหนาว
ตอนเย็นมาร้อนตับแรบ
สายๆประมาณสักสองโมงสามโมงนี้มีเมฆเต็มไปหมดอากาศเหมือนจะฝนจะตกหนาวหนาวตอนเย็นมาร้อน
อืม
จะเป็นอากาศเมดิเตอร์เรเนียนนะนี่มีทุกฤดูขาดแต่ฤดูฝนอืมที่มันติดขัด
อ่า ยังยัง
มองลงถนนใหญ่นะไง
อืม
ถนนไปไหน
อืม
จึงเต็มตัวนี้มันจะเป็นน้ำท่วมตลอดตรงถนนที่ทำงานก็เลยทำให้มีแต่เม็ดหินออกมาโผล่เยอะเลยมะม่วงก็ไม่ค่อยออกเนาะสถานที่ทำงานเรานี่ก็ไม่มี
อืม ต้นมะม่วงจะเยอะ
ไม่ไม่เห็นดอกไม่เห็นดอก
<laughs> ไม่เห็นดอก
เขากำลังเริ่มออกตัวนี้กำลังเริ่มออก
เริ่มออกดอกแล้วมะม่วงนะ
อืมที่สวนปีนี้
ยังไม่เห็นดอกเลย
จะเป็นพันใบนะวันนี้จะเป็นพันใบ
พันดูใบ
<laughs> พันดู
<laughs> พันดูใบดูใบ
ดูใบนะคะดูใบ
ดูใบให้สวยงาม
ดูใบนะคะเพราะว่าผลคงไม่มีให้ดูใบไปก่อน
อ่า ชอบบรรยากาศหน้าข้างหน้านะคะ เห็นไหม ต้นจามจุรีสวยงามมากเพชอบ
จามจุรีทองอุไรไม่มีไหมทองอุไรอีกทองอุไร
อืม อืมสวยงาม อันนี้บรรยากาศข้างหน้านะคะ ให้เห็นเราก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะ แต่เราก็จะไปบ้านสวน เส้นทางกลับบ้านเราเหมือนเดิม
วันนี้จะพาไปดูอะไรเนาะที่บ้านสวน
ครบ โอ้เยอะแยะเลยค่ะ อยากดูอะไรก็ดูได้ ดูดอกไม้ดู
ไปดูเด็ก
วันนี้เด็กๆ วันนี้เด็กๆ ไม่รู้เป็นยังไงบ้างเด็กๆ วัวก็เข้าคอกหมดแล้วตอนนี้
อืม
ขอบคุณนะคะ เก้าสิบ สามสิบเจ็ดล้านดวงใจ ขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ หกสิบห้าล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณนะคะ อืม ตอนนี้เดิน
เราอยู่เราอยู่ในบรรยากาศที่สวยงามเนาะ
อยากจะให้เห็นสองข้างทางมีแต่แบบต้นไม้สวยงาม
อ่าต้นไม้ฤดูหนาวมันจะออกดอก
อืม ข้างหน้านี่ก็เป็นสวนดอกไม้ด้วยนี่ข้างหน้านี่ก็เป็นสวนดอกไม้
ดอกสีเหลืองดอกสีเหลืองดอกสีขาว
อืม เขาดอกอะไรนะจำไม่ได้ ดอกไม้สวยนะคะสวย
มีสวนปลูกด้วย
อืม อันนี้ทาง <laughs> อันนี้ทางเดินทางกลับบ้านนะคะ
เส้นทางเดินเลี่ยงถนนใหญ่เพราะถนนใหญ่นี่รถจะเยอะเวลาเลิกงาน
เลี้ยงนู่นนี่ อันนี้ ที่นานะคะ ที่นาผ่านที่นาเหมือนเดิมนะคะ
ไถกลบไถกลบฟาง
ไถกบเรียบร้อยเอาไถฟางกบ
ไถกลบฟางไถกลบฟางนะคะ
ไถกบฟางก่อนอืม อืม
ทองอุไรตอนนี้ยังไม่ออกดอกตรงนี้ปกติจะสวยมากสงสัยเขาตัดตกแต่งใหม่
สวยมาก สวยสวย
มันก็เลยยังเป็นเล็กอยู่
อืม
ไหนดอกลีลาวดี สองข้างทางมีต้นไม้ร่มรื่น
ร่มรื่นร่มรื่นมาก
ร่มรื่น
อืม อันนี้อันนี้วัดนะคะวัด
ก็จะผ่านวัดนะคะ
<laughs> ผ่านวัดวัดก็มีป่าช้า <laughs> มีเมรุเผาศพ
วัดก็มีเมนเมรุเนาะเมรุเผาศพเมนเมรุเผาศพ
อ่าเมนเผาศพ รู้สึกว่าฝุ่นหน้ารถมันจะเยอะอันนี้
เยอะเดี๋ยวยังไม่ถึงเอาให้มันเต็มที่ก็จะไปล้าง
อ๋อ เอาให้มันเยอะก่อน
บางทีอาจจะไป อาจจะไปล้างพรุ่งนี้ก็ได้เพราะว่ารู้สึกว่ามันทนไม่ได้แล้ว
อื ม
ต้องหาผ้าคลุมด้วยที่บ้านไม่มีผ้าคลุมดินโดยมี มีก็ชอบ อันนี้ปลูกที่นานะอีกฝั่งหนึ่งเขาปลูกปลูกข้าว
โอ้ตรงข้าวขึ้นเลยโอ้ลืมไปดูตรงนั้นเนาะแต่ว่าตรงนี้น่ะจะเป็น
ข้าว
หญ้าลิเปียปลูกให้วัวนะคะ
ปลูกให้วัวยาดิเปียปลูกให้วัว
เออเขียว เขียวเออเขียวเออนี่นี่อ่า
นะ ส่วนลิ้นจี่เขาก็ยังไม่เป็นลูกเนาะปีนี้เนาะ
อืม
ส่วนลิ้นจี่
มีสวนลิ้นจี่
มะพร้าว นี่ต้นมะพร้าว
ว้าว
ก็
สวนปลูกแบบปลูกทุกอย่างอ่ะนะมันมันมันไม่ใช่ว่าปลูกอย่างลิ้นจี่ก็มี
อ่าลิ้นจี่ไม่ออกเลยปีนี้ยังไม่เห็นออกดอก
อันนี้ก็เป็นที่นานะที่นาแต่ว่า
อ่า
มันสามารถที่จะอะไรนะได้
อันนี้เขาปรับปรุงดินนะนี่เขาปรับปรุงดิน
เออปลูกปลูกปลาเทืองปรับปรุงดิน
เอาเทืองให้เป็นปุ๋ยแล้วก็
เออปรับปรุงดิน
ปรับปรุงดินเอามันเป็นอินทรีย์วัตถุ
อืม อืม
อินทรีย์วัตถุ
อันนี้ก็
แถวนี้ก็ก็ไผ่เยอะเนาะ
กอไผ่อันนี้ที่บ้านสวนนะคะที่บ้านสวนของเราเองอันนี้นะ
มันของเรา
ให้ดูฟังเนาะ ขอบคุณนะคะหนึ่งล้านดวงใจ ร้อยล้านดวงใจ
ร้อยล้านดวงใจใช่ไหมคะ
ครับ
โอ
เข้ามาในบ้านเลยนะคะ
้ อืม
ดูดอกไม้ด้วยดอกไม้ก็สวยพวงข้าม
พวงคาม เอาออกไปดูสดๆเลยดอกพวงคามสวยงามมาก
สวยเลยสวยงามมากอ่า
อืมเห็นไหมคะ
ครับ ถึงบ้านสวนแล้วแป๊บเดียวเดินทางมาไม่ถึงสิบนาที ห้านาทีก็ถึง สวัสดีครับคุณตาคุณยายอยู่บ้านนะคะตอนนี้ คุณตาครับคุณยายครับทำอะไรคะตอนนี้
โอ้คุย
นั่นเลยนี่ขึ้นกันตายก็ยังที่ที่มีสายที่บอกเกี่ยวกินก็ได้ กินก็ทำกินหมดเลยลูก ไม่ทำเลยรู้กินหมดเลยก็
คุณตาคุณยายนะคะคุณตาคุณยายอยู่บ้านสวน นะคะ อ่าสวัสดีครับสีตาสวัสดีครับผู้ผู้เอออ่ายืนขึ้นยืนขึ้นเดี๋ยวทักคุณเนี่ยทักหน่อยทักหน่อย ผู้ทักคุณตาคุณยายนานทำโอโซอีก โอโซโอโซสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับโอ้ยสวัสดีครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสวัสดีสวัสดีคุณตาได้เห็นไหมน่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
โจ้ยไปเลยมื้อนี้
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ
จริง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 
นี่อย่าพาเจ้าเจ้าหลบเจ้านอน
แน่เดี๋ยวพู เดี๋ยวคุณยายคุณยายเดี๋ยวมันสิไปเห็นไหมไอ้จ้ะ <laughs> คุณยายนั่นนะโอ้ยเนาะ ผู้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 
บ่ให้ไปบ่ให้ไปไม่ให้ไปเป็นบ่ให้ไป
ผู้ ไม่ให้ไปไม่ให้คุณยายไปบ่ ไม่ให้คุณยายไปที โอ้ยแม่นอยู่บ่
ไอ้เจ้เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไร อ่านี่เล่นกับเด็กๆก่อน เด็กๆเด็กๆก่อนเด็กๆสวัสดีครับเด็กๆอืม เอ้าไปไหนนะ
จะเลือกใครระหว่างแม่กับเมีย แม่ ใส่เมียเลย อยู่กับแม่ครับ ลูกกตัญญูดีมาก
สวัสดีครับ ซีตาสวัสดีครับก่อนเร็ว นั่นเล่นกับคุณยายแล้วเล่นกับคุณยายแล้ว เล่นกับคุณยายแล้วผู้ผู้
นี่ เพลงเพลงยางนะจะกินยางนะจะกินยาง
เอาเอาผู้ ไปกินยางคุณยายได้ป่ะนี่ โอ้ยอซอคุณยายค่ะสวัสดีค่ะป้าแจ๋วดูซีตาสิคะ โอ้ยผู้ผู้เออ ผู้ โอ้ยืนสวัสดีเห็นไหมสวัสดีซีตาน่ารักเลยสวัสดีครับ
เพลงเลี้ยงคุณบอกกินข้าวจะคำเลย
อืม อืม บอกกินข้าวโอ้ลดหุ่นบ่สวัสดีครับเห็นไหมสวัสดีครับแล้วซีตาสวัสดีครับแล้ว โอ้ยเนาะค่ะขนาด ซีตัสสวัสดีครับ ซีตัสสวัสดีครับ โอ้อันนั้นหงอนสวัสดีครับเห็นไหมสวัสดี โอ้ยยายบ่มีแห้งแล้วนั่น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  นั่นนั่นสวัสดีสวัสดีซีตัสสวัสดีสวัสดี สวัสดีครับซีตัสสวัสดี
<laughs>
ผู้ <laughs> เล่นกับคุณยายแล้วซีตัสเล่นกับคุณยายแล้ว อืมเล่นกับคุณยายแล้วซีตัสเล่นกับคุณยายแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อืม โอ้ <laughs> เดี๋ยวคุณยายก็ปวดแขนแล้วซีตัส เอ้ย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 
เออไม่
เมื่อยแล้ว
ไม่นะ
อืม พึ่งเนี่ยพึ่งเนี่ยอืม อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออเพิ่นก็เมื่อยบ่เพิ่น
อืม เมื่อยบ่ฮะเมื่อยจี เมื่อยเหนื่อยทำไมเหนื่อยทำไมที่จะไม่เหนื่อย
โอ้ไปได้ได้เพิ่นว่าเบิ่งอันตู้บักตู้ วิชีก็ขึ้นยาวกระดกกระโดด
อืม
พูดภาคอีกแล้วบ่ ก็ยายฮดอันนี้นะมันเหี่ยวนี่
ไม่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 ทำอะไรทำอะไร ไปไหนแล้วไปไหนแล้วซีตาไปไหนแล้ว ซีตาไปไหนแล้ว หืม ไหนไหนเอาไม้มาสิแข่งกันเลยแข่งกันเลยมาเล่นก่อนแสดงก่อนแสดงกิจกรรมก่อน
ให้มันคุบของแม่ได้
อ่า มา หืม
บ่เล่นไอ้เพิ่นบ่อยากเล่นแล้ว
อ้าวไม่อยากเล่นเลยเลยนะพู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 คุณยายเบิ่งด้วยนะจะกัดของยายแล้วจะกัดของยายแล้ว โอ้ ยาย <laughs> หยุดหยุดหยุดอย่าทำของยายหยุดหยุดเลยหยุด
เออ
หยุด
ตาเพิ่นเกี่ยวเลยตาหน้าเลย
หยุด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 
ตาเพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกบอกให้
หยุดหยุดหยุดอย่าทำของยายอย่าทำของยาย
ว่าเอาเงินให้หาผมจะหน้าไปแล้ว
หยุดก่อนหยุดก่อน เอาเอาเอาหยุดหยุด เอาเอาเอาไปทำเจออะไรแล้วบัดนี้เจออะไรแล้วบัดนี้ โอ้ย
เอามือมาตกเลย
โอ้ยยังอยู่นะ
สวัสดีครับอ่าอาไปเห็นอะไรบัดนี้ โอ้ไม่โชว์แล้วไม่โชว์แล้ว ไม่โชว์แล้ว
เพิ่นไปเฮ็ดให้เพิ่นเอาเอา
รถตัวนี้มา
ไม่โชว์แล้วไม่โชว์แล้วไม่โชว์แล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้ซีตัสนะคะเจ้าของช่องอยู่อยู่ เอ้าทำไมวันนี้ซีหงอยหงอยอย่างนั้นล่ะซีฮะ ทำไมซีหงอยหงอย
เกียร์มันดี
ซีหงอยแล้วนะซีหงอยแล้วนะ
หากันเดียวนั่นเหรอ
ซีหงอยแล้วซีหงอยแล้ว
เกียร์มันติดอย่างเดียว
ไว้ถูกก็ไว้ถูกได้
ซีหงอยแล้วซีหงอยแล้ว ซีทำไมหงอยแล้ว
เออ เกียร์ตุ๊ตู่อยู่ตัวไหน
ของไอ้ตู่เลย
กด love กด love หน่อยนะครับ
โอ้โห
รักซีตัสหน่อยนะครับซีซีตัสสวัสดีครับซีตัส ซีตัสสวัสดีครับอืม โอ้ เอาเอาพันใส่เจ้าของ โอ้ วันนี้ทำหงอยๆเลยวันนี้หงอยๆวันนี้หงอยมากนะหงอยเลยนะวันนี้น่ะหน่อยนะ วันนี้ สวัสดีครับป้าแจว สวัสดีป้าแจวนะครับ โอ้ สิบห้านาทีหยุดก่อนนะมั้ง สวัสดีครับ เอาซีตัสมาให้แม่ลูกซีตัส ซีตัสครับเข้ามาเร็วครับ สวัสดียายแจ๋วทักยายหอมหวานนะคะยายหอมหวาน ทักแล้วนะคะ เอาวันนี้เรามาบ้านสวนนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีครับ เดี๋ยวสักหน่อยเราก็คงจะต้องโอ้ยายแจ๋วก็ทักสวัสดียายติ๋วนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็คงจะต้องได้ลงไลน์แล้วนะคะสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจ ตอนนี้เด็กงอแงแล้วเริ่มงอแงแล้วนะคะเริ่มงอแงแล้ว งอแงแล้วนะคะ อ่า อ้าวทำเมินอีกเมินไม่ทักเลยเมินไม่ทักเลย เมินไม่ทักเลย อืม เด็กๆน่ารักครับซีตันน่ารักไหมครับ โอ้ ซีตันไม่ค่อยน่ารักแล้วตอนนี้ ซีตัน อืม ตอนนี้ก็ให้เจ้าของช่องเฝ้าอยู่นะคะ ก็คงจะต้องลงไลฟ์นะคะตอนนี้ แป๊บหนึ่งนะคะก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาให้กำลังใจสามสาวนะคะ ขอบคุณนะคะ โอ้วันหลังจะเอาขนมมาฝากก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ น่าจะนั่นแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณนะครับ สวัสดียายแจ๋วป้าเจยายแจ๋วนะครับ
เดี๋ยวกุญแจ เดี๋ยว
สวัสดีค่ะยายหอมหวานนะคะ ยายติ๋วก็ทักสวัสดียายแจ๋วนะคะยายติ๋วก็ทักนะคะสวัสดีนะคะยายหอมหวานนะคะ
เอามา
อืมขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจ สวัสดีโอ้ นอนอยู่ตรงนี้เย็นสบายนะเด็กๆวันนี้นะอืม วันนี้ให้เด็กๆมาเฝ้าช่องก่อน
เอารถออกแล้ว
ยังบ่ได้เมื่อดอก
อืม
โอ้ยโอ้ย
อยากดูวัว <laughs> อยากดูวัว ป้าแจ๋วบอกว่าอยากดูวัวนะคะ ไม่ดูซีตัสใช่ไหมอยากจะดูวัวใช่ไหมเดี๋ยวพาไปดูวัว นะคะวันนี้วัวก็ อ่า บายบายก่อนนะซีตัสไปดูวัวกันก่อนวันนี้เป็นยังไงบ้างวัว มุม อยู่ตรงนี้มันจะบรรยากาศจะดีนะคะร่มไม้ชายคาดีมาก อืม บัวนะคะวัว ท้องฟ้านี่ร้อนมากเลยนะครับท้องฟ้า ร้อนนะครับร้อนอืม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับ สักครู่ก็คงจะ อันนั้นแล้วคงลงไลฟ์ก่อนนะครับ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ โอ้สวัสดีครับคิวเพชร ที่มาให้กำลังใจนะคะ คิวเพชรเป็นไงคะสบายดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจแล้วก็ส่งสติกเกอร์มานะคะ วันนี้จะ อีกแป๊บหนึ่งก็คงจะลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันนะคะตอนนี้ก็ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะไปรดน้ำต้นไม้แล้วก็คงจะลงไลฟ์นะคะ ค่ะลงส่งเลิฟให้ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ เออพารวยไม่เห็นพารวยเลย พารวยอยู่ไหนครับพารวย ก็อีกสักหน่อยก็คงจะลงไลฟ์แล้วนะคะ คน <chuckles> คนเริ่มจะถอยแล้วต้องพารวยมาช่วยหน่อยพารวย พารวยมาช่วยหน่อยพารวย ป้าแจ๋วบอกว่าคิดฮอดพารวยนะคะ คิดฮอดพารวยเนาะ อืม โอ้ก็คงจะ ลงไลฟ์นะคะ ตอนนี้ก็คงจะจบไลฟ์ก่อนนะคะ อ๋อ ตอนนี้ก็ ส่งสติกเกอร์รัวๆให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะจบไลฟ์แล้ว เดี๋ยวจะไปรดน้ำต้นไม้แล้ว วัวก็นอนยังอยู่นะคะ ตอนนี้วัวก็นั่นอยู่ นะคะ อีกสักครู่นะคะ ก็ จะลงไลฟ์แล้วนะคะ สติกเกอร์รัวๆมานะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ บาย ก็คงจะต้องจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยทำไมอ่ะ ลงหมดเลย